โอเคนะครับ ตามสัญญา รางวัลอ่า พานแว่นฟ้าประเภทกวีนะครับมา ชนะเลิศนะครับอ่ะต้องด้านหลังนะ อ่า ประเภทกวีนะครับผมในบทกวี บัสบัสหนังสือไม่ถึงราชการ อ้าวด้วยหรือเปล่า อ่านะครับผม อันนี้เป็น เป็นคำนำ ชนะเลิศ หนังสือไม่ถึงราชการ เรียนท่านที่ต้องเดือดร้อน น้อมวอนไหว้เรื่อง หนังสือไม่ถึงราชการอันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบของบทกวีด้วย นะ อันนี้เป็นส่วนของบทกวี หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผมอ่ะ เพราะว่ามีส่วน อ่า ด้านหน้าก็น่าจะเป็นส่วนประกอบของบทกวีด้วย เป็นรูปแบบคล้ายจดหมายหนังสือราชการ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อหาของหนังสือในวงเล็บไม่ถึงราชการ เป็นบทกวีชนะเลิศ นะครับผม น่าจะเป็นบทกวีชนะเลิศนะ อ่าใช่ครับของคุณสุนทรพรหมเพศ รางวัลชนะเลิศนะครับผมประเภทบทกวีในรางวัลพานแว่นฟ้านะครับผมนะ อ่าอ่านและก็ เขียนแล้วก็อ่านไว้ได้นี้ดังนี้นะครับผม ไร้เลขที่ในตำบลพ้นหมุดหมาย จากอำเภอรั้งท้ายปลายจังหวัด ล้วนยากจน จี ดี พี ค่าชี้วัด ลงรหัสไปรษณีย์ที่ห่างไกล หลังจากการเลือกตั้งในครั้งนี้เรียนท่านที่ต้องเดือดร้อนน้อมวอนไหว้ เรื่องชี้แจงเหตุผลของคนไทยตรงนี้ขีดค่านะครับ คำว่าคนไทย อ่ะ นะ โอ้มีมีมีการพัฒนานิดหน่อยนะครับอ่าในบทกวีนะฮะอ่านะเฮะ ที่ไม่ได้เลือกตั้งครั้งสำคัญด้วยเหตุที่พลเมืองในเบื้องต้นเราทุกคนต้องใช้สิทธิคิดรังสรรค์ภาพประชาธิปไตยอย่างไรนั้น อยู่ที่เราร่วมมือกันมั่นสร้างมากกต.จึงกำหนดเป็นบทบาทคนในรักชาติรู้หน้าที่ที่สูงค่าถึงพินิจก่อนบรรจงลงมือกา เข้าคูหาเลือกผู้แทนแสนซื่อตรง ในการนี้ข้าพเจ้าเข้าใจท่วนถึงกระบวนแห่งเสรีที่สูงส่งเหมยประชาธิปไตยให้ดำรงชาติมั่นคงด้วยวิถีอันดีงาม จึงสองมือหวังถึงสิทธิอิสระด้วยหมายจะพดุงเกียรติมิเหยียดหยามใจหนึ่งใจจึงมั่นใจใจหนึ่งนาม ถือนิยามครองอำนาจแทนราษฎร ทั้งนี้ต้องขออภัยคนไทยแท้ด้วยข้าพเจ้าเพียงแค่คนเร่ร่อนหมายใช้สิทธิ์แต่ไร้สิทธิ์ผิดบทตอนเพิ่งมีสกุลมาร่อน มาก่อนครบห้าปี จึงไม่อาจครองสิทธิ์คิดเลือกตั้งภาพความหวังครั้งหนึ่งจึงริบหรี่ภาพประชาธิปไตยคงไม่มีความผิดนี้ยอมรับผิดเต็มประตูแต่ก่อนในศักดิ์ศรีแห่งชีวิต ของผู้มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์สู้สร้างประชาธิปไตยไว้เชิดชูสันสุขสู่แผ่นดินไทยให้เลื่องลือ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาด้วยศรัทธาจากหัวใจอย่างใสซื่อทุกสิทธิ์เสียงมีค่าร่วมหารือขอแสดงความนับถือชื่อ เพิ่งมีนามสกุล อ่ะ ชื่อเพิ่งมีนามสกุล อ่ะนะครับในการเนื้อหาของหนังสือ ไม่ถึงราชการเป็นบทกวี ข้างหน้าก็เป็น เป็นการนำมารูป รูปแบบบทกวีที่เขียนเมื่อตะกี้นี้ ที่อ่านเมื่อตะกี้นะครับมาเป็น มาจัดมามาจัดเป็นในหนังสือแบบหนังสือราชการ นะครับผม ไร้เลขที่ในตำบลพ้นหมุดหมายจากอำเภอรั้งท้ายปลายจังหวัด ล้วนยากจน จี ดี พี ค่าชี้วัดลงรหัสไปรษณีย์ที่ห่างไกล เอาจากบทกวี ด้านหลัง เอาจากบทกวีมาเป็น หนังสือ คล้ายเป็นหนังสือราชการ เรียน อ่า ตัวเดียวกันนะครับ หรือเปล่าน่าจะมีนะอ่า คำเดียวกันเลยตัวเดียวกันเลยแล้วเอามา เอาตรงบทกลมาเป็นรูปแบบของจดหมาย น่าจะไม่เปลี่ยนนะน่าจะไม่เปลี่ยนผิดเพี้ยนเอาทุกตัวเลยแต่พลิกมาเป็นจดหมายแบบจดหมายราชการ อ่ะอันนี้ก็นะ รูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ที่ไม่หวือหวาแต่ก็ลงตัวได้แล้วก็สร้างความ อ่ะ ขีดคำว่าคนไทย ใช้ลักษณะการ ใช้สัญลักษณ์ ความไม่ใช่นะขีดค่าออกคนไทย น่าจะมีประวัติความเป็นไปประมาของกวีเรื่องนี้ อ่ะ ของบทกวีเรื่องนี้น่าจะเป็นอ่าขอแสดงความนับถือซึ่งเพิ่งมีนามสกุลน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิทธิ์อะไรอย่างนี้ มีสิทธิ์ในการใช้ ใช้สิทธิในการเลือกตั้งประชาธิปไตยยังคงมี อ่าสิ่งที่ สิ่งที่เข้ามามีบทบาทในการจัดสรรรางวัลนะครับคือกกต.มีคำคำคำพวกนี้นะครับคูหากระบวนการ สร้างเสรีประชาธิปไตยอิสระพลเมือง อะไรอย่างนี้นะครับคำคำคำอย่างนี้มันมีผลในการใช้ในงานประกวดนะครับ คำพวกนี้ มีผลในการใช้ในการประกวด มัน คล้ายๆกับมันติดแฮชแท็ก ให้มุ่งตรงไปสู่ความหมายของคำว่าการประกวดไม่ออกนอกลู่นอกทาง หากคุณเขียนงานส่งประกวดแล้วไม่มีคำพวกนี้ มันก็จะออกนอกลู่นอกทางแม้มันจะสื่อความหมายในทางแห่งความเป็นศิลปะก็ตาม แต่มันก็ออกนอกลู่นอกทางมันเป็นไอ้นอกคอกนะครับผม อ่ะยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับบทกวีเรื่องนี้ นะครับผมที่จะนำมา ได้ แต่ นะ เอาแค่ เจ็ดนาทีนี้ก็ อ่ะ สิบนาทีนะถึงหน้าถึงนี่นะสิบนาทีอ่านดูสัมผัสดูแล้วก็ เป็นการพยายามจะสร้าง รูปแบบใหม่ในการเขียนบทกวีแต่ก็ยังไม่ เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะครับผมไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลง จากจดหมายราชการมาเป็นบทกวีก็ ฮะ ใช้ได้ใช้ได้ผมว่าใช้ได้ ผมให้ความหมายว่าใช้ได้แค่นั้นไม่ไม่ใช่ว่ายอดเยี่ยมไม่ใช่ว่า อิสมาลาไอซ์เบอร์เกอร์นะครับแฮมเบอร์เกอร์นะ ไม่ถึงไม่ถึงขนาด นะ ให้ผม ดูผมก็ว่าไม่ถึงขนาดนะมันไม่ มันไม่เต็มที่นะคือพยายามพยายามมีความรู้สึกว่าพยายาม นะ แล้วก็การขีดเครื่องหมายขีดค่าคำว่าคนไทยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เต็มที่นะ ในความรู้สึกของผม คนเดียวนะ ในความรู้สึกของผมเมื่ออ่านบทกวีเล่มนี้คนเดียว นะ ไม่เท่าไหร่ แต่ที่มันมุ่งเช็ดมุ่งหน้าศึกษาหน้าเด็กชักคำอะไรในนี้นะ สื่อสารเข้าไปในความหมายของ การ เป็นตัวอย่างของการที่ คุณส่งงานเข้าประกวดคุณจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะ คณะกรรมการเขาจะพิจารณางานประกวดจากสิ่งเหล่านี้คำอะไรที่มันอยู่ในเนื้อหาทำนองคองที่จะส่งเข้าไปสู่งาน งานเขียนงานประกวด เรื่องที่มันเกี่ยวข้องนะ ถ้าเขาถามว่า ถ้าคุณถ้าเขาถามว่า ถ้าเขา ถ้าเขากำหนดให้คุณเขียนเรื่องประชาธิปไตยคุณไปอธิบายเรื่องการทำปลาแดกมันคนละเรื่องนะ อ้าวเห็นไหมยกตัวอย่างนะ <laughs> อ่า คุณจะไปเขียนเรื่องการทำปลาแดกไม่ได้เพราะว่าเขาบอกให้ไปเขียนเรื่องประชาธิปไตยการส่งเสริมประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้นะ อ่าถึงแม้ว่ามันจะมีความหมายปลาแดกในทางเสียดสีในทางเป็นประชาธิปไตยก็ตามแต่คุณอย่าลืมนะว่า มา มันต้องอยู่ในคอก ออกมานอกคอกมันตายห่าเลยนะ มันต้องอยู่ในคอก ออกมานอกคอก <laughs> มันโดนไล่เข้าคอกไม่ได้คุณก็ ซีเว่งกองเกงเนี่ย อ่าคุณก็ตายในซีเว่งกองเกงอ่ะ รู้ไหม รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยอ่ะแล้วไป อ่าเอาพอสิบนาทีเองพอสับวรรณกรรมนี้เรื่องอะไรนะลืมละเฮ้ย ไม่ค่อยมีเวลานะเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปหาเมียน้อย เรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ใส่แว่นเรื่องหนังสือไม่ถึงราชการอ่าโอเคนะครับ อ่าถ้ามีการขอร้องมาเนี่ยเดี๋ยวสับสับอีก เฮ้ย มันแค้ว มันแค้วอ่ะ